Hello เพื่อนๆอยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสจะพาเพื่อนๆมาทำซูบักฮวาแชนะครับซูบักฮวาแชก็จะเป็นผลไม้ที่เขาเอามารวมกันแล้วก็ใส่กับนมแล้วก็โซดานะครับ เดี๋ยวเบสจะพาเพื่อนๆไปทำกันเลย นี่นะครับวัตถุดิบก็มีประมาณนี้มีนม แล้วก็มีโซดา นี่จะใช้เป็นสไปซ์ก็ได้นะครับ แต่เบสจะใช้เป็นคานพิษแลคโตนะครับ ส่วนนมจะใช้รสชาติอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย แล้วก็ใส่ที่แตงโมก่อนนะครับเพื่อนๆ หวานแดงฉ่ำๆไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ต่อจากแตงโมเราก็จะใส่ส้มนะครับ ใส่ลงไปเลย เพื่อนๆสีสดมากเลยนะครับ น่าจะหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งต่อไปที่เราจะใส่นะครับ นั่นก็คือบานาน่าหรือกล้วยนั่นเองนะครับ ใส่ลงไปเลย เหลืองอร่าเลยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ คือแคนตาลูปนะครับ เราก็ใส่แคนตาลูปต่อลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ใส่ลงไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ต่อไปเราจะใส่เป็นเยลลี่รสส้มนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นหั่นไว้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นเยลลี่รสสตรอเบอรี่นะครับเพื่อนๆ ต่อไปเบสก็จะใส่เป็นนมนะครับเพื่อนๆ เป็นนมสตรอเบอรี่นะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆจะใช้รสไหนก็ได้นะครับ นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่คานพิษแลคโตโซดานะครับ กลิ่นซากุระนะครับ หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆตอนเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินคู่กับอันนี้มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วเบสก็เตรียมน้ำแข็งมาด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับ นี่โอ้เพื่อนๆสีน่ากินมากเลยนะครับ สดใสมาก เดี๋ยวเบสจะเราไปชิมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก่อนชิมเบสก็จะโคเลโคเลให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพื่อนๆดูสิครับ สีน่ากินมากเลยนะเพื่อนๆนี่โอ้ เพื่อนๆมันจะเป็นแบบ ซ่าๆหวานๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆทุกคนอร่อยนะครับเบสติดใจมากเลยนะครับ เมนูนี้ นี่ถือว่าอิ่มมากเลยนะเพื่อนๆจุกเลยแหละครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเบสติดใจน้ำมันแล้วนะครับ มันจะแบบซ่าๆหวานๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแตงโมกันนะครับ นี่ แตงโมกับเยลลี่นะครับ นี่ ใส่น้ำไปด้วยนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมากินกันเลย ไปคำโตๆทุกคนมันจะแบบนุ่มๆ แล้วกินกับแตงโมมันจะอมน้ำตัวน้ำสไปซ์กับน้ำนมของเรานะครับ สำหรับวันนี้เบสขอตัวไปกินก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะเวลาดีๆ มีได้ทุกวัน ไว้เจอกันครับ